ครอบครัวผมเป็นครอบครัวที่ปิดไม่ค่อยได้ออกสื่อไม่ค่อยได้พูดในเรื่อง ข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวและคนใกล้ชิดแต่ เพราะว่าเราต้องการ privacy นะฮะต้องต้องเรียนตามตรงแล้วแต่ว่าบางครั้งก็ก็ถ้ามีอะไรก็ถามเราก็จะตอบให้ก็แต่ว่าก็อย่างที่เห็นแหละครับว่าตอนนี้ก็ก็มีอาการแล้วก็มีปวดบ้างอะไรบ้าง พอพอมีอาการปวดอย่างนี้ก็จะไปรักษาไปให้ยานะมีพยาบาลดูแลตลอดเวลาก็คอยฉีดยาแก้ปวดให้ตลอดนะ หลายๆท่านคงรู้อยู่แล้วว่าว่าพี่สาวผมเนี่ยมี อาการป่วยของ SLE นะครับแล้วก็เป็นเป็นสโตรกก่อนหน้านั้นด้วยแล้วก็มีอาการแทรกซ้อนหลายอย่างมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการรักษามาโดยมามาที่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 อยู่บำรุงราษฎร์มาโดยตลอดนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อาการก็ดีขึ้นนะครับคำว่าดีขึ้นในที่คือเมื่อไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวเมื่อไหร่อาการดีขึ้นเมื่อนั้นนะฮะแต่พอกลับมากรุงเทพก็ ก็จะมีอาการปวดหัวบ้างปวดตัวบ้างแล้วก็ ก็ก็ก็มีอาการป่วยจากภาวะแทรกซ้อนของค่าไตแล้วตอนนี้ก็มีการฟอกไตฟอกอะไรอยู่ด้วยก็ แล้วก็มีอาการของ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 ตาที่ที่ที่ไม่ค่อยมองเห็นแต่จะเห็นว่าพี่สาวผมเป็นคน สู้นะฮะสู้คนสู้ชีวิตอยู่แล้วนะครับ เรื่องเหล่านี้ไม่ค่อยทำให้เขารู้สึก ท้อถอยก็จะจะจะยังเอ่อชอบ เที่ยว
อืม
นะฮะกับพี่ดอลล่าจะเห็นเลยว่าคือพี่ดอลล่าก็แบบถ้าคุณไปเราก็ไปครอบครัวคุณม่งคุณแม่ก็ วันนี้คุณคุณแม่แวะมาเหมือนกันแต่ว่า จริงๆแล้วก็เพิ่งมาจากเชียงใหม่กันเมื่อคืนก็คือทุกคนก็ครอบครัวไปผมนี่เป็นลูกเป็นลูกทิ้งครอบครัวอยู่คนเดียวนะฮะไม่ค่อยได้ไปเจอแต่ว่า ความจริงแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ก็ให้ยายายาฆ่าเชื้อเพิ่มเติมด้วยก็หลังจากกลับจากเชียงใหม่มาก็ การฟอกไตกับอะไรพวกนี้ก็ ก็เลยทำให้เอ่อไม่ค่อยได้เห็นในสื่อในอะไรจะเห็นว่าตอนนี้ก็ก็คือก็จะมีแบบการบวมบ้างอะไรบ้างบางครั้งนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ มีกำลังใจที่ดี
อย่างการมองเห็นของคุณแมงมุมเนี่ยตอนนี้คือยังสามารถมองเห็นได้อยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะคุณอารักษ์
เอ่อมองเห็นว่าผมไม่รู้จริงๆว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่คือคือ คือทุกอย่างเป็นเป็นแสงแสงภาพเพราะว่าตัว SLE มัน attack หรือมันโจมตีเข้าไปใน ในประสาทตาของเรตินามันก็เลยทำให้การมองก็ ไม่ชัด แต่ก็ จะมีแว่นคุณหมอก็จะมีแว่นให้
อืม
ครับที่จะสามารถทำให้สวมแล้วเหมือนกับไอ้แว่น วี อาร์ ก็สามารถทำให้มอง มองเห็นได้ได้ดีขึ้นหมอประสาทตาก็จะช่วยดูแล้วก็ แล้วก็ในเรื่องของเวลาบางทีก็ไปทักก็จะอยู่ใกล้ๆก็จะได้มองประเภทนั้นครับแต่ก็ โดยรวมผมคิดว่าไม่ได้จำกัดความอยากเที่ยวของเขาหรือความอยากกิน อาหารดีๆนะครับจะได้เห็นก็ไปกันทั้งเตียงอย่างแหละครับก็
เออ
ก็เป็นความเป็นอะไรที่ที่สำหรับผมถือว่าเป็นเรื่องทรงพลังมากนะว่าความรักของแบบ สำหรับพี่ดอลล่าร์ที่มีให้กับพี่สาวผมเนี่ยคือคืออะไรที่แม้กระทั่งผมในฐานะน้องชายเองก็ ก็สู้ไม่ได้เลยแม้แต่น้อยนะฮะต้องบอกว่าเป็นยอดยอดพี่เขยคนหนึ่งร่างกายโดยรวมมันทรุดลงทรุดโทรมลงอยู่แล้วนะไตก็คือฟอกแล้วก็พยายามที่จะกู้ให้ให้ให้ค่าไตดีขึ้น
อืม
เลือดเอยอะไรเอยมันมัน SLE เนี่ยหรือโรคโรคพุ่มพวงเนี่ยโรคภูมิแพ้ตัวเองเนี่ยถ้ามันมีอาการกำเริบ มันจะโจมตีตรงไหนเราไม่รู้ดังนั้น มันมันก็น่าเป็นห่วงหมดทุกอย่างอยู่แล้วโดยธรรมชาติตอนแรกเรากลัวสมัยตอนเป็นโควิดมันมีอาการแบบหนึ่งคือเราเรากลัวว่าจะติดโควิดแล้วมันจะทำให้อาการทรุดเพราะฉีดวัคซีนไม่ได้ถูกไหมฮะ
อืม
พอพอเรารู้สึกว่าเอ้ยโรคมันเบาลงอะไรลงการออกไปข้างนอกทำให้เขา กระปรี้กระเปร่าขึ้นอาการก็ดีขึ้นนะครับในอาการดีขึ้นอาการปวดน้อยลงการใช้ยาน้อยลงการทำกิจกรรมต่างๆทำได้มากขึ้นนะครับมีความแบบสดชื่นแจ่มใสมากขึ้นก็ก็เป็นเรื่องที่ดีเห็นแล้วก็ดีใจผมก็แบบโทรคุยกับแม่นะแบบเป็นไงบ้างแม่ก็ดีช่วงนี้โอ้ออกมากินได้เยอะเลยอะไรเลยมันมีช่วงนึงที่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 สารอาหารไม่ค่อยพอเพราะทานได้น้อยเพราะปากแห้งอะไรพวกนี้ก็ ก็ก็ช่วงนี้ก็กลับมาดีขึ้นมากแต่ว่าตอนนี้เข้ากระบวนการรักษาที่ต้องให้ยาฆ่าเชื้อเพิ่มก็คล้ายๆคีโมผมคิดว่าคล้ายๆคีโมแต่ไม่ได้เป็นสำหรับมะเร็งนะฮะแต่
ค่ะ
ตรงนี้ก็ก็ก็คงใช้ต้องใช้กำลังระดับหนึ่ง
คุณหมอที่รักษานี่คือจะต้องใช้เป็นแบบว่าคุณหมอเฉพาะทางที่ดูแล
เป็นหมอเฉพาะทางจำนวนมากครับเป็นคณะแพทย์ใช้คำว่าคณะแพทย์
อืม
ที่ช่วยกันรักษาคือ ใครที่เป็นโรค SLE จะเข้าใจครับจะมีหมอ SLE จะมีหมอนูโรหมออาการที่เกิดขึ้นต่างๆก็ต้องให้แพทย์แต่ละแต่ละท่านหมอไตหมออะไรช่วยในเรื่องของการวินิจฉัยช่วยในเรื่องของการให้ expert opinion ในเรื่องของมุมมองเข้าไปนะครับดังนั้นก็ ก็ต้องใช้กำใช้กำลังแพทย์ หลายๆท่านก็ต้องขอบพระคุณแพทย์จากทุกๆโรงพยาบาลที่ ที่ช่วยมามุมมาตลอดนะครับเป็นระยะเวลา ตั้งแต่ตอนแรกก็ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดนะครับที่เราเริ่มรู้ว่าเป็น SLE จนถึงปัจจุบันก็สามสิบเจ็ดผมสามสิบหกใช่ไหมห่างกันปีเดียวก็
กว่าปี
ก็ยี่สิบปี ยี่สิบปีนะครับก็สำหรับคนที่เป็น SLE รุนแรงเนี่ยนี่คือแบบความเหลือเชื่อและปาฏิหาริย์มากๆที่ ที่เราเราสู้กันมาได้ถึงจุดนึงแล้วก็ แล้วก็แล้วก็ยัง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 สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้แม้แม้ร่างกายจะบางส่วนก็จะแบบ แบบโอ๊ยต้องเปลี่ยนต้องต้องไปฟอกไตเอยอะไรเอยนะครับก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี